เนื่องด้วยสถานการณ์ COVID-19 ที่กำลังระบาดในประเทศไทย ทำให้เราไม่สามารถทำการเรียนการสอนที่โรงเรียนได้ตามปกติ รวมไปถึงการจัดกิจกรรมที่โรงเรียนเหมือนทุกๆปี และเนื่องในสัปดาห์วิทยาศาสตร์ ปีนี้ทางโรงเรียนได้จัดทำวิดีโอสัปดาห์วิทยาศาสตร์ขึ้นมา เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับสัปดาห์วิทยาศาสตร์ และความรู้เรื่องวิธีการป้องกันเกี่ยวกับโรค COVID-19 วันวิทยาศาสตร์แห่งชาตินั้น ตรงกับวันที่ สิบแปด สิงหาคมของทุกๆปี เป็นหนึ่งในวันสำคัญของคนไทย ซึ่งเป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงทอดพระเนตรสุริยุปราคาเต็มดวง ที่คำนวณไว้ล่วงหน้าถึงสองปีอย่างแม่นยำ รัฐบาลไทยจึงกำหนดให้วันที่ สิบแปด สิงหาคม เป็นวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติไทย พร้อมเทิดพระเกียรติให้พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย วันวิทยาศาสตร์ได้เริ่มขึ้นครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า โดยมติของคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว อันเป็นพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย เพราะทรงคำนวณการเกิดสุริยุปราคาที่ตำบลหว้ากอ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด งานวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติได้รับการขยายให้เป็นงานใหญ่ขึ้น เป็นงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ โดยจะมีการจัดงานในระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ สิงหาคมของทุกๆปี ต่อไปจะเป็นวิดีโอที่ให้ความรู้และการป้องกันเกี่ยวกับโรค COVID-19
COVID-19 เป็นโรคติดเชื้อที่เกิดจากไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ ซึ่งเพิ่งพบในมนุษย์เป็นครั้งแรกในปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เชื้อนี้ติดต่อจากคนสู่คนโดยผ่านละอองฝอยที่เกิดขึ้นเมื่อผู้ติดเชื้อพูด ไอหรือจาม ละอองฝอยเหล่านี้สามารถที่จะกระจายไปและเข้าไปทางปากหรือจมูกของคนที่อยู่ใกล้ๆได้ ละอองฝอยเหล่านี้มีน้ำหนักเกินกว่าที่จะล่องลอยไปได้ไกลในอากาศ โดยจะลอยไปได้ไกลประมาณ หนึ่ง เมตร และตกลงบนพื้นผิวอย่างรวดเร็ว นี่คือเหตุผลที่ทำให้การแพร่กระจายจากคนสู่คนส่วนใหญ่เกิดขึ้นกับคนใกล้ชิด ยังไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนว่าเชื้อไวรัสจะสามารถมีชีวิตรอดอยู่บนพื้นผิวได้นานแค่ไหน ดังนั้นรักษาสุขภาพและช่วยป้องกันการแพร่กระจายของโควิด สิบเก้า กันนะคะ
ไม่มีวิกฤตครั้งไหนที่ส่งผลกระทบต่อคนไทยเหมือนวิกฤต COVID-19 และถึงแม้ว่าเราต้องเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต แต่วิกฤตครั้งนี้ก็ทำให้เราได้เห็นถึงความสามัคคีของคนไทยที่ร่วมกันต่อสู้เพื่อให้ทุกคนปลอดภัย มาร่วมกันเอาชนะโรค COVID-19 ด้วยการปฏิบัติตามชีวิตวิถีใหม่ไปด้วยกัน เริ่มที่การสวมหน้ากากอนามัย หรือหน้ากากผ้าทุกครั้งที่ออกจากบ้าน พกแอลกอฮอล์เจลไว้ล้างมือระหว่างวัน ล้างมือบ่อยๆ ด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์เจล โดยเฉพาะเมื่อออกจากห้องน้ำหรือสัมผัสสิ่งของที่ใช้ร่วมกับผู้อื่น แยกภาชนะและของใช้ส่วนตัวไม่ใช้ร่วมกับผู้อื่น ควรรับประทานอาหารที่ปรุงสุกและแยกสำรับอาหารไม่ทานร่วมกัน หลีกเลี่ยงการใช้มือสัมผัสใบหน้า เวลาไอหรือจามควรใช้ข้อพับแขนปิดบริเวณปากและจมูก รักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เมื่อเดินทางไปยังสถานที่หรือร้านค้าต่างๆ ให้ใช้แอปพลิเคชันไทยชนะ หรือลงทะเบียนในสมุดลงทะเบียนเพื่อลงทะเบียนข้อมูล ให้ความร่วมมือในการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย วางแผนทำกิจกรรมล่วงหน้า เพื่อใช้เวลาอยู่นอกบ้านให้น้อยที่สุด เว้นระยะห่างในการทำกิจกรรมต่างๆ อย่างน้อย หนึ่ง เมตร และหลีกเลี่ยงการอยู่ในสถานที่แออัด เมื่อกลับถึงบ้านให้รีบอาบน้ำเพื่อทำความสะอาดร่างกาย หากรู้สึกว่ามีอาการไอ เจ็บคอ หรือมีไข้สูงกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า องศา ให้หยุดเรียนหรือหยุดงาน หากมีอาการไม่ดีขึ้นให้ไปพบแพทย์ ทิ้งหน้ากากอนามัยที่ใช้แล้วให้ถูกต้อง ด้วยการถอด พับ มัด ทิ้งลงถังขยะที่มีฝาปิด เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรค มันทำความสะอาดบ้านให้สะอาดอยู่เสมอ ด้วยน้ำละลายผงซักฟอก หรือน้ำยาฆ่าเชื้อ ทั้งหมดนี้คือชีวิตวิถีใหม่ New Normal ที่พวกเราทุกคนทำได้ และเราจะทำต่อไปเพื่อความปลอดภัยของคนไทยทุกคน ด้วยความห่วงใยจากกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข สายด่วนกรมควบคุมโรค หนึ่งสี่สองสอง
ท่ามกลางวิกฤตที่เกิดขึ้นทั่วโลกครั้งนี้ น้องโควิดยังเหลือความปราณีให้เรามีทางออกอยู่บ้าง ส่วนใหญ่ของผู้ป่วยโควิดจะไม่มีอาการรุนแรง คล้ายไข้หวัดทั่วไป เอาละ เรามาลองดูสถานการณ์คิวเตียงเราในตอนนี้ นี่คือคนที่มีอาการวิกฤต สีแดงจำเป็นต้องการห้อง ไอ ซี ยู โดยด่วน คนนี้สีเหลือง อาการหนัก ต้องการเตียง ดูแลใกล้ชิด และนี่คือคนส่วนใหญ่ที่ไม่มีอาการใด สีเขียว เมื่อเอาทั้งหมดมาต่อแถวเรียงกันแบบนี้ เราเลยได้ยินข่าวคนเจ็บหนักหาเตียงไม่ได้สักที และทางออกของปัญหาการรอคิวเตียง ก็แก้ได้ด้วยวิธีบ้านๆ บ้านๆจริงๆครับ บ้านเรานี่แหละครับ บ้านเราสามารถช่วยรักษาเราได้ เอ่อ พี่ๆสีเขียวครับ ทั้งที่เข้าคิวแล้วก็รักษาตัวที่โรงพยาบาลมาได้เจ็ดวันขึ้นไป ขอบคุณที่เข้าใจนะครับ ในภาษาทางการแพทย์ เราเรียกสิ่งนี้ว่า Home Isolation หรือการแยกกักตัวที่บ้าน ซึ่งเป็นมาตรการที่ทำกันอย่างแพร่หลายในต่างประเทศ โดยผู้ที่ตรวจโควิดด้วย Antigen Test Kit สามารถเข้าระบบ Home Isolation แยกกักตัวที่บ้านได้เลย ไม่ต้องตรวจซ้ำที่โรงพยาบาล สามารถลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ของสปสช.หรือโทร หนึ่งสามสามศูนย์ ต่อ หนึ่งสี่ หรือสแกน คิว อาร์ Code การแยกกักตัวที่บ้านเนี่ย หลักการก็คือเราจะได้อุปกรณ์ไปเช็คอาการด้วยตัวเอง ทั้งที่วัดอุณหภูมิที่ต้องคอยเช็คว่าเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาหรือไม่ และที่สำคัญคือเครื่องวัดค่าออกซิเจนในเลือดที่ต้องเช็คอยู่เสมอไม่ให้ต่ำกว่า เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเราจะได้รับหลังจากลงทะเบียนเข้าระบบ หนึ่งสามสามศูนย์ กด หนึ่งสี่ สายด่วนสปสช.จากนั้นเราจะมีหมอหรือพยาบาลโทรไปเช็คอาการวันละสองครั้งคอยวินิจฉัยส่งยาให้ตามอาการหากฉุกเฉินพร้อมส่งรถมารักษาที่โรงพยาบาลพร้อมดูแลเรื่องอาหารให้เราด้วย แน่นอนว่าผู้ป่วยสีเขียวจะต้องกักตัวแยกกับครอบครัวแต่การได้อยู่ใกล้ๆกับครอบครัวมันก็ดีต่อใจของพวกเราทุกคนใช่ไหมครับแต่ไม่ต้องกลัวนะครับไม่ใช่สีเขียวทุกคนคุณหมอจะยอมให้ทำการแยกกักตัวที่บ้านได้นะครับหมอจะพิจารณาแล้วว่าลักษณะผู้ป่วยเหมาะสมต่อการแยกกักตัวที่บ้านหรือไม่ตามเงื่อนไขดังนี้ เป็นผู้ป่วยติดเชื้อที่สบายดีหรือไม่มีอาการหรือมีอาการเล็กน้อย มีอายุน้อยกว่าเจ็ดสิบปี มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่มีภาวะอ้วน โรคอื่นๆตามดุลพินิจของแพทย์ อยู่คนเดียวหรือมีผู้อยู่ร่วมที่พักไม่เกินหนึ่งคนหรือมีห้องเป็นสัดส่วนที่สามารถแยกตัวจากคนอื่นในบ้านได้และไม่อยู่รวมกับผู้สูงอายุ ยินยอมแยกกักตัว สำหรับผู้ที่มีบ้านที่ไม่เหมาะกับการกักตัวก็สามารถไปใช้บริการ Community Isolation ที่กักตัวของชุมชน ดังนั้นเราจะรอดพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปได้ไหมเราต้องช่วยกัน คนละบ้านสองบ้านนะครับ บ้านพร้อมชุมชนพร้อมเราช่วยกัน สามารถดาวน์โหลดคู่มือการกักตัวได้ที่นี่ หนึ่งหกหกแปด สายด่วนกรมการแพทย์ หนึ่งสามสามศูนย์ กด หนึ่งสี่ สายด่วนสปสชหนึ่งห้าศูนย์หก กด หก สายด่วนสิทธิประกันสังคม เอาล่ะครับหลังจากที่เข้าใจกันแล้วว่าผู้ป่วยโควิดสีเขียวสามารถแยกกักตัวที่บ้านได้งั้นเรามาเตรียมบ้านให้พร้อมดูแลรักษาพวกเขากันดีกว่า อันดับแรกต้องสวมหน้ากากตลอดเวลาและล้างมือบ่อยๆงดเยี่ยมอยู่ในห้อง ยึดหลักแยกทุกอย่าง แยกห้องนอน แยกห้องน้ำ แยกของใช้ส่วนตัว แยกล้าง แยกซัก แยกทิ้งโดยเฉพาะขยะติดเชื้อที่ต้องปิดให้มิดชิดแน่นหนาทำสัญลักษณ์หรือใส่ถุงแดงได้จะดีมากเพื่อไม่ให้เชื้อกระจายสู่คนภายนอกและพี่ๆที่ต้องเก็บขยะ แยกกิน แล้วต้องแยกจานชามช้อนส้อมแก้วน้ำออกมาด้วยนะครับ คุณยังสามารถหาอาหารดีๆอร่อยๆมีประโยชน์ให้เขากินได้แต่ต้องแยกกินกันคนละห้อง หรือจะวิดีโอคอลกินพร้อมกันผ่านทางหน้าจอก็ช่วยให้หายเหงาได้นะครับ แยกบรรยากาศอันตึงเครียดออกจากหัวสภาพจิตใจมีผลต่อร่างกายนะครับ พยายามทำอากาศในบ้านให้ปลอดโปร่งระบายอากาศดีเปิดหน้าต่างสูดอากาศภายนอกบ้างให้ผู้ป่วยออกกำลังกายเบาๆยืดเส้นยืดสายบ้างก็ดีนะฝึกหายใจลึกเอาออกซิเจนเข้าปอดเราเยอะ ถ้าต้องใช้ห้องน้ำร่วมกัน ขอให้ผู้ป่วยใช้เป็นคนสุดท้าย ทำความสะอาดจุดที่สัมผัสร่วมกัน ทั้งก่อนและหลังทุกครั้ง อย่าลืมปิดฝาชักโครกก่อนกดน้ำ อ๋อ อีกคนที่ต้องเตรียมความพร้อมก็คือเพื่อนบ้าน คนที่อยู่ห้องข้างๆ ครับ เราเข้าใจว่าคุณคงตกใจ และกลัวว่าเชื้อโรคจะปลิวจากบ้านผู้ป่วยมาติดคุณไหม อันนี้ต้องรบกวนคุณหมอครับ
ถ้าไม่ได้เจอตัวกันไม่ได้คุยกันโดยตรง แค่อยู่บ้านข้างๆกัน หรือห้องติดกัน ไม่ถือเป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับ
สบายใจขึ้นนะครับ โดยคุณสามารถลดความเครียดให้ผู้ป่วยและครอบครัว ด้วยการเข้าใจถึงสถานการณ์ ไม่แสดงท่าทีรังเกียจหรือต่อว่า จนไปถึงแสดงน้ำใจช่วยเหลือกรณีผู้ป่วยต้องการสิ่งจำเป็น โดยเอาไปวางที่หน้าบ้าน หน้าห้อง โดยงดการสัมผัสใดๆ ต้องย้ำว่ากำลังใจสำคัญมาก นิติที่ดูแลอาคารก็สามารถอำนวยความสะดวกนำอาหารขึ้นมาส่งที่หน้าประตูห้องผู้ป่วย ทีนี้ก็เหลือเพียงผู้ป่วยที่ต้องดูแลตัวเองคอยวัดไข้ไม่ให้เกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศา วัดค่าออกซิเจนไม่ให้ต่ำกว่า เก้าสิบหก และทานยาตามหมอสั่ง ถ้ามีเรื่องกังวลสามารถปรึกษาทีมหมอและพยาบาลทางโทรศัพท์ได้เลย รักษาตัวอยู่ในบ้านให้ครบ สิบสี่ วัน อย่าเพิ่งรีบออกมาก่อนกำหนดนะครับ เพียงเท่านี้ผู้ป่วยก็พร้อม ครอบครัวก็พร้อม เพื่อนบ้านก็พร้อม บ้านพร้อม ชุมชนพร้อม เราช่วยกัน
ล้างมือบ่อยๆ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 ขอถามสักนิดขอถามสักนิดทำไมต้องล้างมือ
อยากจะรู้ อยากจะรู้ ก็ขยับก็ขยับเข้ามาเลย
จะเป็นยังไงจะเป็นยังไงเธอเราไม่ล้างมือ
จะมีเชื้อโรคต่างๆติดอยู่มันจะเข้าสู่ร่างกายเธอ
ล้างแบบไหนดีถึงจะถูกถูกถูกวิธี
ไม่ยากเลยจริงๆ เจ็ดข้อนี้ทำง่ายเหลือเกิน
เริ่มที่ข้อที่หนึ่งเอาฝ่ามือมาถูกัน ข้อที่สองนั้นต้องเอาฝ่ามือถูหลังมือ ข้อที่สามต้องเอาฝ่ามือถูฝ่ามือ ข้อที่สี่ต้องเอาหลังนิ้วมือถูฝ่ามือ แล้วก็ข้อที่ห้าต้องถูนิ้วหัวแม่มือ ข้อที่หกเอาปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือ และข้อที่เจ็ดถูวนรอบๆข้อมือ ทำประจำก็จะดีดีดี ล้างมือบ่อยๆล้างมือบ่อยๆ ล้างมือบ่อยๆล้างมือบ่อยๆ
ในช่วงสุดท้ายของวิดีโอสัปดาห์วิทยาศาสตร์นี้ อยากให้ทุกคนร่วมส่งกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ ซึ่งเป็นด่านหน้าในการดูแลรักษาผู้ป่วยที่ติดเชื้อ COVID-19 และเราก็มาร่วมมือกันให้วิกฤตครั้งนี้ ผ่านพ้นไปได้